ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในสุขวรรค เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล เรื่องก็มีอยู่ว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อาโลคยาปรมาราภาเป็นต้น ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่ง พระราชาเสวยพระกยาหาร ตั้งทนานหนึ่งแห่งข้าวสารนะคะ ก็คือเอาข้าวสารทนานหนึ่งอะค่ะ มาหุงเป็นพระกยาหาร แล้วก็ยังมีสูปะก็คือของกินที่เป็นน้ำ แล้วก็พยัญชนะก็คือกับข้าวนะคะ ที่ไม่ใช่แกงนะคะ รวมแล้วก็คือมีทั้งกับข้าวที่เป็นของแห้ง แล้วก็กับข้าวที่เป็นน้ำนะคะ อันสมควรแก่พระกยาหารนั้นๆ วันหนึ่งท้าวเธอเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว ยังไม่ทันบรรเทาความเมาเพราะภัตเลยนะคะ ก็คือ ยังหมกมุ่นอยู่กับการที่ได้เสวยพระกยาหารนั้นนะคะ แล้วก็เสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดา มีพระรูปอึดอัด ทรงพลิกไปพลิกมาข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้าง เพราะถูกความหลับครอบงำนะคะ ไม่สามารถที่จะพทมตรงได้จึงประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ก็หมายความว่าพอ เสวยพระกยาหารเช้าใหม่ๆก็ยัง ทำให้ง่วงเหงาหานอนนะคะ แต่เนื่องจากว่ายังไม่สามารถจะบรรทมได้จะไปเฝ้าพุทธเจ้า ก็เลยพอเวลาที่เข้าเฝ้าพุทธเจ้าแล้วก็ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แต่ก็นั่งพลิกกลับไปกลับมาเพราะมีความง่วงเหงาหานอนอยู่นะคะ ครั้งนั้นพระศาสดาก็ตรัสกับท้าวเธอว่า มหาบพิตร พระองค์ยังไม่ทันพักผ่อนเลย เสด็จมาแล้วหรือ พระราชาก็ทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า ตั้งแต่เวลาบริโภคแล้ว หม่อมฉันมีทุกข์มาก ลำดับนั้นพระศาสดาก็ตรัสกับท้าวเธอว่า มหาบพิตร การบริโภคมากเกินไปเป็นทุกข์อย่างนี้ ดังนี้แล้วก็ตรัสสอนด้วยพระคาถาว่า ในการใดบุคคลผู้กินจุ มักง่วง แล้วก็มักหลับ กระสับกระส่ายเป็นดุจสุกรใหญ่ที่เขาเลี้ยงด้วยอาหาร ก็คือขุนด้วยอาหารนั่นเองนะคะ ในการนั้นเขาก็จะเป็นคนมึนซึม ย่อมเข้าสู่ห้องบ่อยๆ ก็คือเข้าไปสู่ในห้องนอนแล้วก็หลับนะคะ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า มหาบพิตร การบริโภคโภชนะแต่พอประมาณจึงควร เพราะผู้บริโภคพอประมาณย่อมมีความสุข เมื่อจะทรงโอวาทให้ยิ่งจึงตรัสพระคาถาว่า เมื่อคนมีสติทุกเมื่อ รู้ประมาณในโภชนะที่ได้แล้วนั้น มีเวทนาเบาบาง อาหารที่บริโภคแล้วจะเลี้ยงอายุอยู่ ค่อยๆย่อยไปนะคะ ก็คือว่าถ้าคนที่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารนะคะ ก็จะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย แก่ช้า แล้วก็อายุยืน พระราชานั้นไม่อาจจะเรียนพระคาถาได้ แต่ตรัสกับหลานชายนะคะ ที่ชื่อว่าสุทัศนะ ซึ่งอยู่ในที่ใกล้ๆนั้นเองว่า พ่อพ่อจงเรียนคาถานี้ สุทัศนะนั้นก็ทรงเรียนคาถานั้นแล้ว ก็ทูลถามพระศาสดาว่า ข้าพระองค์จะกระทำอย่างไรพระเจ้าข้า ครั้นนั้นพระศาสดาก็ตรัสกับเธอว่า เมื่อพระราชาเสวยอยู่ ท่านพึงกล่าวคาถานี้ในการที่เสวยก้อนที่สุดก็คือว่าเวลาที่ถึงคำสุดท้ายอะค่ะ พระราชาเมื่อทรงกำหนดเนื้อความได้แล้ว จักทรงทิ้งก้อนข้าวนั้น ในการหุงภัตตาหารเพื่อพระราชา ต่อมาเธอก็พึงให้ลดข้าวสารมีปริมาณเท่านั้น ด้วยการนับเม็ดข้าวสารในก้อนข้าวนั้น ก็คือหมายถึงว่าลดจำนวนข้าวลงนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ สุทัศนะนั้นก็กราบทูลรับว่าดีละพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาเสวยเวลาเช้าก็ตาม เวลาเย็นก็ตาม ก็กล่าวคาถานั้นขึ้น การเสวยก้อนสุดท้าย แล้วก็ให้ลดข้าวสารด้วยการนับเมล็ดข้าวในก้อนข้าวที่พระราชานั้นส่งทิ้งนะคะ ก็คือค่อยๆลดจำนวนอาหารลงนะคะ แม้พระราชาทรงสดับคาถาของสุทัศนะนั้นแล้ว ก็รับสั่งให้พระราชทานทรัพย์ครั้งละพัน ทำให้พระราชาทรงลดพระกยาหารได้แล้ว ก็โดยสมัยอื่นอีก พระราชานั้นทรงตั้งอยู่ในความเป็นผู้มีพระกยาหาร แห่งข้าวสารทนานหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ทรงถึงความสุขแล้ว ได้มีพระสรีระอันเบา ก็คือผอมลงนะคะ ภายหลังวันหนึ่ง ท้าวเธอก็เสด็จไปยังสำนักของพระศาสดา ถวายบังคมพระศาสดาแล้วก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ความสุขเกิดแก่หม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันเป็นผู้สามารถจะติดตามจับเนื้อก็ได้ ม้าก็ได้ คือคล่องแคล่วว่องไวขึ้น สามารถไปล่าเนื้อได้ เมื่อก่อนหม่อมฉันมีการยุทธกับหลาน ก็คือทำสงครามกับหลานนะคะ หลานในที่นี้ก็หมายถึงพระเจ้าอชาตศัตรูนะคะ บัดนี้หม่อมฉันให้ธิดาที่ชื่อว่าวชิระกุมารีแก่หลาน หมายความว่าวชิระกุมารีเนี้ยค่ะ เป็นพระธิดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ที่ประสูติจากพระมเหสีพระองค์ที่สองนะคะ ที่มีพระนามว่าวาสภขัตติยา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระมหานามะ แห่งราชวงศ์ศากยะกับหญิงรับใช้ที่ชื่อว่า นาคมุนทานะคะ ก็คือพระราชทานธิดาองค์นี้ค่ะ ให้แก่หลานก็คือพระเจ้าอเสนทิโกศล นอกจากนั้นแล้วก็ยังให้บ้านเมืองนั้นก็คือให้หมู่บ้านกาสิคามนะคะ ทำให้เป็นค่าน้ำ อาบของพระธิดานั่นเองนะคะ ไอ้ความทะเลาะกันกับหลานก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นก็สงบลง สุขแท้ก็เกิดแก่หม่อมฉัน เพราะเหตุนี้แม้นี้ ทีนี้ก็จะขอเล่าย้อนหลังนะคะว่าทำไมพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงทำสงครามกับพระเจ้าอชาตศัตรูผู้เป็นหลานนะคะ ถ้าย้อนถอยหลังไปนั้นจะทราบได้ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลได้น้องสาวของพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธนั้นมาเป็นชายา ขณะเดียวกันพระเจ้าพิมพิสารก็ได้น้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเป็นชายา สองแคว้นนี้มีความสัมพันธ์ไมตรีที่เหนียวแน่นต่อกัน ต่อมาเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสารยึดอำนาจจากพระราชบิดา และเมื่อพระเจ้าพิมพิสารสวรรคต พระชายาของพระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งเป็นน้องสาวของพระเจ้าพิมพิสารก็ตรอมพระทัยตาย พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงพิโรธ แล้วก็ทรงริบหมู่บ้านกาสิกคาม เป็นเหตุให้เกิดสงครามกันระหว่างแคว้นโกศลกับแคว้นมคธถึง4ครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ จนครั้งที่5พระเจ้าปเสนทิโกศลยกทัพไปรบกับพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงเอาชนะได้ แต่ก็ไม่ฆ่าหลานจับมาเป็นเชลย แล้วก็ปล่อยกลับไปให้ครองมคธต่อ นอกจากนั้นก็ยังแถมยกพระธิดา คือพระนางวชิระกุมารี ให้เป็นพระชายาด้วย พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงทูลแก่พระพุทธเจ้าว่า หลังจากความทะเลาะกับหลานสงบลงแล้ว ความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้นแก่พระองค์ ต่อจากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลพระพุทธเจ้าต่อไปว่า แม้แก้วมณีของพระเจ้ากุสะ ซึ่งหายไปในเรือนของหม่อมฉันก็คือภายในบริเวณพระราชวังในวันก่อนนั้นน่ะ บัดนี้แก้วมณีนั้นก็ได้กลับมาสู่เงื้อมือแล้ว ความสุขแท้จริงก็เกิดแก่หม่อมฉันเพราะเหตุนี้ ทีนี้เรื่องแก้วมณีของพระเจ้ากุสะที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้รับมาแล้วนั้น แล้วก็เกิดการสูญหายไป แต่บัดนี้แก้วมณีนั้นก็ได้กลับมาสู่เงื้อมือของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว แก้วมณีของพระเจ้ากุสะ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในพระชาตินั้น พระเจ้ากุสะนั้นก็ได้รับแก้วมณีมาจากท้าวสักกะ แล้วสืบกันตามประเพณี จนมาถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงรับสั่งให้นำแก้วมณีนั้นมา ชนทั้งหลายที่อยู่ในพระราชวังก็พากันกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ไม่พบในที่เก็บ พระราชาจึงทรงบังคับพวกอำมาตย์ว่า พวกเจ้าจงจับมนุษย์ผู้รับใช้ภายในทั้งหมด บังคับให้เอาแก้วมณีนั้นกลับคืนมาให้ได้ ในวันนั้นพระอานนท์เข้าสู่พระราชวัง แต่พวกสนมที่มาเรียนธรรมะล้วนโทมนัสไปทั่วหน้า ก็เกิดหน้าตาเศร้าหมองนะคะ ไม่มีความสุข พระอานนท์เห็นอย่างนั้นก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อทราบความแล้วก็เลยออกอุบายแก่พระราชา บอกว่าให้มหาชนนั้นนำมาคืน โดยไม่ให้มหาชนลำบาก หมายความว่าพระอานนท์จะออกอุบายนะคะ ทำให้คนที่ขโมยแก้วมณีไปนั้นเนี่ยนำมาคืน แต่ก็ต้องให้พระราชารับปากว่าจะไม่เอาโทษแก่เขา ก็คือไม่ทำให้เขาลำบากนะคะ พระราชานั้นก็รับคำ แล้วก็บอกกับพระอานนท์ว่า อ้าว จะให้ทำอย่างไร พระอานนท์ก็บอกอุบายว่าให้นำคนที่สงสัยว่าจะขโมยแก้วมณีไปมารับฟ่อนฟางหรือก้อนดินก็ได้ไปคนละก้อนพอถึงเวลาย่ำรุ่งของวันใหม่ก็ให้นำเอาฟ่อนฟางหรือก้อนดินนั้นมาคืนโดยโยนทิ้งไว้ตรงในที่ที่จัดไว้ให้ ก็ผู้ใดที่เป็นคนเอาไปผู้นั้นก็จักซุกแก้วมณีไว้ในฟ่อนฟางหรือในก้อนดินนั้น พระราชาก็รับสั่งให้ทำตามอุบายที่พระอานนท์แนะนำไปตลอด3วัน ก็ยังไม่มีใครนำแก้วมณีมาโยนคืนให้เลยจึงตรัสบอกความนั้นแก่พระอานนท์ พระเถระก็เลยถวายพระพรว่าถ้าเช่นนั้นมหาบพิตร โปรดรับสั่งให้ตั้งตุ่มใหญ่ไว้ในที่กำบังในท้องพระโรงใหญ่นั่นแหละ แล้วก็ตักน้ำมาใส่ให้เต็ม ให้วงม่านแล้วก็รับสั่งว่า พวกมนุษย์ที่รับใช้ข้างในทุกคนแล้วก็พวกสตรีจงห่มผ้าเข้าไปในม่านทีละคนทีละคนแล้วก็จงล้างมือเสียเสร็จแล้วให้ออกมา พระราชาก็รับสั่งให้กระทำอย่างนั้น คนที่ขโมยแก้วมณีไปก็คิดว่า พระเถระนั้นมาคุมอธิกรณ์เรื่องนี้ยังไม่ได้แก้วมณี จักระบุตัวได้ในคราวนี้นะคะก็คือคิดแล้วว่าโอ้นี่พระอานนท์นะมาให้อุบายครั้งที่สองละนะคะ ไม่นานก็คงจะต้องจับตัวคนที่ขโมยไปได้นะคะคนที่ขโมยก็เลยร้อนตัวบอกว่าเราควรจะทิ้งแก้วมณีนั้นแล้วถือเอาแก้วมณีซ่อนไว้มิดชิดนะคะก็คือแขกเนาะแล้วก็นุ่งผ้าบังไว้ แล้วก็เอาเข้าไปภายในม่านเสร็จแล้วก็ทิ้งแก้วมณีไว้ในตุ่มแล้วก็รีบออกมานะคะ แต่นี้พอในเวลาที่ทุกคนออกไปกันหมดแล้วพวกราชบุรุษอะค่ะก็เทน้ำในตุ่มทิ้งก็เห็นแก้วมณีนะคะพระราชาก็ทรงดีพระทัยว่า เราอาศัยพระเถระเจ้าก็คือพระอานนท์มิต้องให้มหาชนลำบากเลยแต่ก็ได้แก้วมณีคืนมาแล้วถึงชนทั้งหลายที่รับใช้ฝ่ายในก็พากันยินดีว่าพวกเราพากันอาศัยพระเถระเจ้าพากันพ้นจากทุกข์อันใหญ่หลวง เรื่องแก้วมณีของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่หายไปแล้วแล้วได้กลับคืนมาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทีนี้ก็กลับมาที่พระเจ้าปเสนทิโกศลที่ได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า บัดนี้สงครามที่ต้องทำกับพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นหลานนั้นก็ได้สงบแล้ว แล้วก็แก้วมณีของพระเจ้ากุศะที่หายไปที่ตนครอบครองอยู่ก็ได้กลับคืนมาแล้ว นอกจากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลปรารถนาที่จะทำความคุ้นเคยกับเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้า ก็ได้ไปขอธิดาแห่งพระญาติของพระพุทธเจ้า ก็คือพระนางวาสภขัตติยา ซึ่งเป็นธิดาของพระมหานามะกับนางนาคมุทธา บัดนี้ก็ได้พระนางวาสภขัตติยามาเป็นพระมเหสีเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ความสุขแท้เกิดแล้วแก่หม่อมฉัน พระศาสดาก็เลยตรัสว่า มหาบพิตรชื่อว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ทรัพย์แม้เช่นกับความเป็นผู้สันโดษด้วยวัตถุตามที่ตนได้มาแล้วไม่มีนะคะ สันโดษในที่นี้เนี่ยแปลว่าความพอใจเท่าที่ตัวเองมีอยู่หรือเป็นผู้มักน้อยนะคะ คนที่เป็นคนที่มักน้อยนั้นเนี่ย ก็จะมีความสุขนะคะ ต่อมาพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าชื่อว่าญาติเช่นกับด้วยผู้คุ้นเคยกันไม่มีนะคะ ชื่อว่าความสุขอย่างยิ่งเช่นกับด้วยพระนิพพานไม่มี ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถา4บาทนะคะว่า อาโรคยาปรมาราภา สันตุทิปรมังทะนัง วิสาสะปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขขัง แปลความว่า ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตรงนี้อรรถกถาจารย์ก็อธิบายว่าอโลคยาปรมาราภานั้น แปลความว่า ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง หมายความว่าผู้ไม่มีโรค เป็นอย่างยิ่งก็คือว่าจริงอยู่นะคะ ลาภทั้งหลายคือทรัพย์สมบัติหรือสิ่งทั้งหลายที่ตัวเองได้มานั้นเนี่ย แม้จะมีอยู่แก่คนที่มีโรคหรือคนที่เป็นโรคนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นลาภที่แท้นะคะ เพราะว่าตัวเองไม่สามารถใช้สอยนะคะ มีความทุกข์มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ แต่ว่าลาภทั้งปวงอะค่ะ ถึงจะมามีเฉพาะคนไม่มีโรคเท่านั้น เหตุนั้นพระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าอโลคยาปรมาราภานะคะ หรืออย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเอง พระคาถาบาทต่อมาที่บอกว่าสันตุถิปรมังทะนังนะคะ ก็บอกว่าทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่งนะคะ ความสันโดษก็คือความพอใจเท่าที่ตัวเองมีอยู่นะคะ หรือเป็นอยู่นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ที่มักน้อยปรารถนาน้อยนะคะ ท่านบอกว่านั้นน่ะเป็นทรัพย์อย่างยิ่งกว่าทรัพย์ที่เหลือ หมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้ความยินดีด้วยทรัพย์ที่ตนได้มาแล้วอะค่ะ ซึ่งเป็นของที่ตัวเองมีอยู่แล้วอย่างนี้เรียกว่าสันโดษ คือปรารถนาน้อยมักน้อยในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นอยู่นะคะ ไม่ได้ไปพอใจในสิ่งที่คนอื่นมีหรือไม่ได้ไปยินดีพอใจในทรัพย์ที่ตนเองยังไม่ได้นะคะ ส่วนพระคาถาบาทต่อมาที่บอกว่า วิสาสะปรมายาตินะคะ อรรถกถาท่านก็อธิบายว่า มารดาก็ตาม บิดาก็ตามจงยกไว้ หากไม่มีความคุ้นเคย ไม่มีความสนิทสนมหรือรู้จักใกล้ชิดสนิทสนมกับคนคนนั้น ก็ไม่ใช่ญาติที่แท้จริง แต่ถ้าหากมีความคุ้นเคยกับคนใดคนนั้น แม้จะไม่เนื่องกัน ก็ชื่อว่าเป็นญาติอย่างยิ่ง เหตุนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า วิสาสะปรมายาตินะคะ ก็คือความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ส่วนพระคาถาที่ว่านิพพานังปรมังสุขขังนะคะ ก็คือบอกว่าพระนิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง หรือที่บอกว่าความสุขที่เหมือนพระนิพพานนั้นไม่มีนะคะ ก็คือการที่เราได้พบได้เห็นพระนิพพานนั้นเป็นความสุขอย่างยิ่งนะคะ ไม่มีความสุขอื่นใดเสมอเหมือน ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศลก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขออำนาจบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งการอ่านและการฟังรวมทั้งการใคร่ครวญการค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้จงเป็นอุปนิสัยเป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ